สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำปิดลดลง เอ่อ ปิดเพิ่มขึ้น สองจุดสองศูนย์ เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดแปดศูนย์ นะคะ เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ราคาทองคำก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบไซด์เวย์เหมือนเดิมนะคะ โดยมีปริมาณการซื้อขายที่เบาบาง แล้วก็ไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจสหรัฐที่สำคัญประกาศนะคะ ราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ แล้วก็การประกาศตัวเลขความต้องการทองคำของโลกในไตรมาสที่หนึ่งนะคะ ของสภาทองคำโลกหรือว่า ดับเบิลยู จี ซี โดยในภาพรวมเนี่ยความต้องการทองคำก็ใกล้เคียงกับไตรมาสหนึ่งปีที่แล้วนะคะ ที่จำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่จุดห้า ตันนะคะ แต่ความต้องการทองคำแท่งแล้วก็เหรียญทองคำเนี่ยลดลงไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งชดเชยด้วยการชะลอการขายทองอำทองคำออกของกองทุน อี ที เอฟ นะคะ แล้วก็ ความต้องการทองคำ ที่ใช้เป็นเครื่องประดับเนี่ยเพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนนี้ก็กลับมายืนเหนือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ได้นะคะ เมื่อตลาดหุ้นสหรัฐถูกขายแล้วก็มีการปรับตัวลดลงมานะคะ ประเด็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองในยูเครนก็ตอนนี้ชะลอลงไปแล้วนะคะ แต่ก็อาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงที่จะเกิดขึ้นได้อีกนะคะ สำหรับในวันนี้เนี่ยจะมีการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็การรายงานผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ซึ่งประชุมไปครั้งก่อนนะคะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ จะมีตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ประกาศทั้งของสหรัฐยุโรปแล้วก็จีนด้วยนะคะ ก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจประกาศในวันพรุ่งนี้ค่อนข้างมากนะคะ สำหรับข่าวอื่นๆก็มีตัวเลข ซี พี ไอ ของอังกฤษที่ปรับเพิ่มขึ้นแต่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนนะคะ จากระดับต่ำสุดในรอบ ห้า ปีที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมีนาคมนะคะ แล้วก็ถ้าดูรายละเอียดใน การรายงานของ ดับเบิลยู จี ซี ก็จะเห็นว่าอุปสงค์ทองคำของจีนแล้วก็อินเดียเนี่ยลดลงไปมากนะคะ รวมถึงไทยด้วยนะคะ อุปสงค์ทองคำของจีนก็ลดลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกของปีนี้นะคะ แต่ ถ้าดูในภาพรวมของปีนี้เนี่ย อินเดียก็จะมีแนวโน้มว่าจะนำเข้าทองคำเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า รัฐบาลใหม่ที่เข้ามาบริหารเนี่ยน่าจะ ลด ข้อจำกัดในการนำเข้าทองคำนะคะ ซึ่งก็จะทำให้อินเดียเนี่ยกลับมานำเข้าทองคำได้เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเราดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อคืนนี้ลงไป ที่กรอบล่างของสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีการดิดกลับขึ้นมาได้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็มีแนวต้านอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะคะ ถ้าผ่านไปได้ก็จะขึ้นไปได้ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า นะคะ แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะ แนวรับวันนี้ก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะ ถ้าหากว่าเคลื่อนไหวอยู่ตรงกลางๆกรอบแบบนี้เนี่ย ก็จะเล่นไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอให้เบรกขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปใกล้แนวต้าน หนึ่งพันสามร้อยห้า หรือว่า หนึ่งพันสามร้อยสิบ นะคะ ก็อาจจะปิดลองทำกำไรได้ หรืออาจจะเปิด short ลงมานะคะ หรือว่าถ้าอยู่ที่กรอบล่างของแนวรับนะคะ ก็อาจจะ trading long ได้นะคะ ที่กรอบล่างของแนวรับ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนปิดลดลงไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าห้า จุด อันนี้ก็เป็นผลจากการร่วงลงของหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะคะ ราคาน้ำมันดิบในสเมกก็ทรงๆนะคะ ปรับตัวลงมาเล็กน้อย เบรนท์ก็ทรงๆ ปรับขึ้นได้ ศูนย์จุดสามสอง เหรียญนะคะ ค่าเงินบาทก็ปิดไปที่ สามสิบสองจุดห้าสอง อ่อนค่าลงนะคะ เนื่องจากการประกาศกฎอัยการศึก ส่วนเงินดอลลาร์ก็ร่วงลงเมื่อเทียบกับเงินเยนเป็นวันที่ห้าติดต่อกันแล้วนะคะ เนื่องจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐที่ปรับตัวลดลงนะคะ iShare ไม่ซื้อไม่ขายนะคะ แต่ เอส พี ดี อาร์ มีการขายออกมา หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ตันนะคะ เหลือถือทองคำ เจ็ดร้อยแปดสิบจุดหนึ่งเก้า ตัน เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver กันนะคะ Silver นะคะ ก็เคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบเหมือนเดิมนะคะ เอ็ม เอ ซี ดี มีสัญญาณซื้อระยะสั้นเข้ามานะคะ จากการตัดขึ้นของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี line นะคะ ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมา แนวรับมีที่ สิบเก้าจุดสาม แล้วก็ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะคะ แนวต้าน สิบเก้าจุดหก แล้วก็ สิบเก้าจุดเก้า สิบเก้าจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทก็ยังเคลื่อนไหว sideway ปัจจุบันราคาอยู่กึ่งกลางของกรอบความเคลื่อนไหวนะคะ จึงไม่ควรซื้อขาย ก็ควรรอให้ปรับตัวมาทดสอบกรอบบนหรือว่าขึ้นไปขึ้นมาทดสอบกรอบบนหรือว่ากรอบล่างก่อนนะคะ แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสี่ สามสิบสองจุดสาม แนวต้าน สามสิบสองจุดหกห้า แล้วก็ สามสิบสองจุดแปด นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ ก็จับตาดูเส้น downtrend line ระยะสั้นหากผ่านได้มีโอกาสดีดตัวขึ้นต่อ แต่ถ้าไม่สามารถผ่านได้ก็มีโอกาสปรับตัวลดลงนะคะ แนวรับมีที่ หนึ่งร้อยเก้าจุดห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยเก้า แนวต้าน หนึ่งร้อยสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า Single Stock นะคะ เค ที บี เอ็ม หนึ่งสี่ ก็อยู่ต่ำกว่าเส้น downtrend line แนวโน้มหลักก็ยังเป็นขาลงนะคะ แนะนำ trading short เป็นหลัก แนวรับมีที่ สิบแปดจุดสอง แล้วก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แนวต้านที่ สิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ สิบเก้า นะคะ เค ที บี อ่า ไอ วี แอล นะคะ ก็เริ่มมีแรงขายออกมาหลังทดสอบด้าน uptrend line ประกอบกับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มที่จะกลับตัวลงนะคะทำให้มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อ แนวรับมีที่ ยี่สิบสี่จุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสามจุดแปด นะคะ แนวต้าน ยี่สิบห้าจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบหก ให้ trading short ส่วน True เอ็ม สิบสี่ นะคะ ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ ยังอยู่ต่ำกว่าเส้น Moving Average สองร้อย แต่ตอนนี้ก็ดูว่ากำลังสร้างฐานอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็ให้ trading ในกรอบ สำหรับ True เอ็ม สิบสี่ นะคะ ก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาลงนะคะ ราคาอยู่ต่ำกว่าเส้น Moving Average สองร้อย นะคะ แล้วก็ดูว่าจะสร้างฐานบริเวณนี้ได้ แนวรับมีที่ หกบาทหกสิบ แล้วก็ หกบาทสามสิบ นะคะ แนวต้านที่ เจ็ดบาทสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทสามสิบ ให้ trading ในกรอบนะคะ ส่วน เซ็ต ห้าสิบ นะคะ เซ็ต ห้าสิบ เมื่อวานก็ดิ่งลงแรงนะคะ แล้วก็ดีดตัวกลับแล้วก็ร่วงลงทำให้ pattern เนี่ยจบทำ pattern เป็น จบไหล่ขวาของ Head and Shoulder ได้ในวันเดียวนะคะ แล้วโดยราคาก็ลงมาปิดตลาดใกล้กับระดับ neckline นะคะ ซึ่งถ้าหากในวันนี้เนี่ยดัชนีหลุด เก้าร้อยสี่สิบสาม จุดนะคะ ก็จะมีเป้าหมายการร่วงลงทดสอบจุดต่ำสุดก่อนหน้าที่ เก้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้หุ้นไทยเนี่ยกลายเป็นแนวโน้มขาลงทันทีนะคะ สำหรับแนวรับวันนี้มีที่ เก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ เก้าร้อยสามสิบ แนวต้าน เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วก็ เก้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนก็คือถ้ายืนเหนือ เก้าร้อยสี่สิบสาม จุดได้ก็ให้ trading long นะคะ แต่ถ้าหลุด เก้าร้อยสี่สิบสาม จุดก็ให้ trading short ตอนนี้เราก็ต้องติดตามท่าทีของกปปส.แล้วก็นปช.นะคะ หลังจากที่มีการประกาศกฎอัยการศึก แล้วในวันที่ ยี่สิบหก กปปส.ก็นัดแสดงพลังครั้งสุดท้ายนะคะ ส่วนตัวเลขนะคะ ก็มีผอ.ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาลัยหอการค้าไทยนะคะ ก็เปิดเผยว่าเศรษฐกิจในไตรมาสสองนะคะ จะขยายตัวที่ระดับ ศูนย์ถึงหนึ่ง นะคะ แล้วก็มองว่าการประกาศใช้กฎอัยการศึกเนี่ยเป็นการช่วยป้องกันเหตุรุนแรงจากการชุมนุมของทั้งสองฝ่ายนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ